สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์รุจิราแสงแขนะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการบัญชีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบัญชีนะคะสำหรับหัวข้อที่อาจารย์เตรียมมาในวันนี้นะคะ ก็คือการอ่านงบการเงินนะคะ งบการเงินในวันนี้ที่อาจารย์จะสอนนะคะ ก็จะมีงบฐานะการเงินนะคะ แล้วก็งบกำไรขาดทุนค่ะ ถือว่ามีความสำคัญกับทุกคนเลยนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น นักศึกษานะคะที่กำลังศึกษาต่ออยู่ในระดับปริญญาตรีนะคะ หรือนักศึกษาที่กำลังมีความสนใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็สามารถเรียนรู้เป็นพื้นฐานได้ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะที่มีความสนใจก็สามารถเรียนรู้ในบทเรียนที่อาจารย์จะสอนในวันนี้นะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการเรียนนะคะ เมื่อเรารู้งบการเงินแล้วนะคะ เราก็จะสามารถวิเคราะห์ ผลการดำเนินงานของธุรกิจนะคะ รวมถึงอ่านฐานะทางการเงินนะคะของธุรกิจของท่านได้ค่ะ สำหรับหัวข้อแรกนะคะ ความสำคัญของการบัญชีค่ะ ทุกท่านคงจะมีคำถามใช่ไหมคะว่าทำไมเราต้อง เรียนการบัญชีหรือแม้กระทั่ง บุคคลที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะคะในงานด้านบัญชีทำไมจะต้องมีความรู้นะคะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ถ้าไม่มีความรู้ด้านการบัญชีเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะวางแผนทางการเงินได้เลยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็คือเราควรที่จะมีความรู้ในเรื่องของการวางแผนการรับเงินแล้วก็จ่ายเงินนะคะ เพื่อเป็นการวางวินัยนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน อันนี้ก็คือคนทั่วไปก็คือสามารถเรียนรู้บัญชีได้นะคะสำหรับนักศึกษานะคะทำไมต้องเข้าใจในวิชาการบัญชีชั้นต้นนะคะ หรือว่าการบัญชีพื้นฐาน ถ้านักศึกษาสาขาวิชาการบัญชีชั้นปีที่1เนี่ยไม่เข้าใจนะคะ ในงานบัญชีเบื้องต้นก็จะไม่สามารถที่จะไปต่อยอดความรู้นะคะ ใน วิชาการบัญชีในชั้นที่สูงขึ้นไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้อง มีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะ ในรายวิชาการบัญชีชั้นต้นสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ หรือว่าพนักงานที่อยู่ในสถานประกอบการเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทำงานอยู่ฝ่ายบัญชี อาจจะอยู่ฝ่ายอื่นนะคะ ฝ่ายการตลาดฝ่ายการผลิต ก็ควรที่จะมีความรู้ด้านการบัญชี เบื้องต้นด้วยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็คือจะได้มีความเข้าใจแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับพนักงานฝ่ายบัญชีได้นะคะสำหรับผู้ประกอบการนะคะ อันนี้ยิ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ถ้าเจ้าของกิจการเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องการบัญชี ก็จะไม่สามารถอ่านงบการเงินนะคะ หรือสังเกตความผิดปกติของงานบัญชีได้เลยค่ะสำหรับผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารหรือผู้จัดการก็จะใช้งบการเงินในการวางแผนธุรกิจค่ะ เพื่อนำไปกำหนดกลยุทธ์นะคะ ทางการเงินได้ค่ะสำหรับนักลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นนะคะ เขาก็จะเข้ามาดูงบการเงินของธุรกิจที่เขามีความสนใจที่จะลงทุนนะคะ เพื่อดูผลประกอบการนะคะว่าธุรกิจนี้มีกำไรหรือไม่ หรือประวัติการโอนเงินนะคะ การแบ่งส่วนกำไรนะคะ หรือแม้กระทั่งการโอนเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนที่เขาต้องการดูผลการดำเนินงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าทุกคนนะคะ มีความรู้พื้นฐานด้านการดูตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในงบการเงิน ก็จะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นสำนักงานอาจจะเป็นกรมสรรพากรนะคะ ที่เขาจะต้องเข้ามาดูงบการเงินของเราเพื่อ ตรวจสอบในเรื่องของการชำระภาษีนะคะ สำหรับหัวข้อที่อาจารย์จะ นำมาสอนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ในการดูงบการเงินนะคะ ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานของ วิชาเอกการบัญชีนะคะ แต่สำหรับนักศึกษาการบัญชีนะคะ เขาจะต้องเรียนวิชาอะไรบ้าง ก็จะมีวิชาเอกนะคะ ทั้งหมดเนี่ย 16 รายวิชาเลยนะคะ ก็จะเป็นวิชาการบัญชีชั้นต้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของพื้นฐานงานด้านบัญชีนะคะ การวิเคราะห์รายการค้าเดบิตเครดิตนะคะ แล้วก็ จะเรียนในเรื่องของวงจรบัญชีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีวิชาที่2นะคะ การใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชี อันนี้ก็คือจะใช้โปรแกรม Express นะคะ ในการทำบัญชี สำหรับวิชาถัดไปนะคะ ก็จะมีวิชาการบัญชีชั้นกลาง1นะคะ ชั้นกลาง1 ชั้นกลาง2 การบัญชีต้นทุน1 การบัญชีต้นทุน2นะคะ แล้วก็จะเป็นวิชาในเรื่องของการวางระบบบัญชีนะคะ การบัญชีชั้นสูง1 การบัญชีชั้นสูง2นะคะ แล้วก็การบัญชีภาษีอากร วิชานี้มีความสำคัญมากเลยนะคะ เพื่อศึกษาการจัดทำบัญชีเพื่อใช้ในการเสียภาษีอากรนะคะ มีระบบสารสนเทศนะคะ และโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชี อันนี้นักศึกษาจะได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องของโปรแกรมสำเร็จรูปที่เราจะใช้เพื่อจัดทำบัญชีนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในงานบัญชีอย่างมากมายเลยนะคะ รวมถึง AI ด้วยนะคะ แล้วก็มีวิชาการรายงานและการวิเคราะห์ทางการเงินนะคะ วิชานี้จะคล้ายๆกับหัวข้อที่อาจารย์จะสอนในวันนี้นะคะ การสอบบัญชีและการให้ความเชื่อมั่นนะคะ รวมถึงการวิจัยทางการบัญชี วิชานี้ก็น่าสนใจนะคะนักศึกษาเป็นวิชาที่เราจะได้ดูประเด็นในปัจจุบันนะคะว่าตอนนี้เทรนด์นะคะ ของงานด้านบัญชีเนี่ยมีอะไรบ้างที่นักศึกษาจะต้องเข้าไปศึกษานะคะ รวมไปถึงการควบคุมและการตรวจสอบภายในค่ะ และวิชาสุดท้ายนะคะก็คือการสัมมนาทางด้านการบัญชีนะคะ เป็นการ ให้ความรู้นะคะ ฝึกในเรื่องของการนำเสนองาน แล้วก็การวิเคราะห์ต่างๆด้วยนะคะ แต่สำหรับในหัวข้อที่อาจารย์จะสอนในวันนี้นะคะ ก็คือมันเป็นวิชาที่เป็นแก่นแท้ของการบัญชีนะคะ เบื้องต้นเลย ก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ